เอาแบบเก่า
เอาแบบเก่าเนี่ยคุยแซวกันเล่น
แซวกันเล่นนะคะ
มันใช้ได้อยู่
ใช้ได้แล้วไม่ได้ใช้คำว่าผู้ใหญ่นะ
สวัสดีครับที่ชมนี่ทุกไอหลวงให้ซีซีฮาเลยครับ
สวัสดีครับ
ภาษาพระเขาบอกมังคลายุ อายุเกิน60ขึ้นไปใช้ได้แล้ว
พี่ดัมมี่อยู่ไหน
ให้ทนายชนะบน
ให้ลุงพลชนะ
ให้ลุงพลชนะใช่ให้ลุงพลชนะ
ชนะทุกการทุกเรื่องเลย
ให้ลุงวินเนอร์
ขอให้ชาวบ้านกกอกได้พึ่งพาอาศัยนะ
ครับผมครับ
อย่าปะปล่อยปละละเลยนะอย่าทิ้งบ้านกกอกนะ
ใหญ่กับภาวนา
ครับ
ชนะทุกเรื่อง
ภาวนาทุกคืนแล้วคืนเราไปประกันตัวใหญ่กับ อธิษฐานหาหลวงปู่ที่คนศักดิ์สิทธิ์
ฮะฮะ เหมือนรูปยายอยู่พอตอนคืนยายเดินเข้าบ้านผมดูอยู่ ตัวผมไม่มานะแต่จิตมันอยู่แถวนี้ เพราะอะไรรู้ไหมครับ มันอยู่ในกล้องตลอดเวลาเดี๋ยวดูของคนนั้นดีคนนี้ทีคนนี้ทีคือจิตมันอยู่แถวนี้แต่ตัวมันอยู่ขอนแก่น มาเปรียบเปรยให้ฟังว่าจิตมันอยู่แถวนี้ แล้วก็ลุ้นกระเป๋าต้นเนี่ย ลุ้นทั้งคืนเลยเอาไงวะต้นเอาไงวะต้น
ทุกคืน
แต่พอได้ข่าวจาก ใครบางคนแล้วก็รู้สึกเบาใจขึ้น เมื่อกี้นักข่าวก็ถามผมว่า ถ้า อย่างเงี้ยลุงได้ประกันหรือไม่ได้ประกันดีไม่ดีผมก็ต้องบอกว่าดีเพราะว่าอะไรไม่ใช่ดีเพราะเป็นลุงพล ดีเพราะว่าทุกคนมีสิทธิที่จะออกมาต่อสู้ อยู่ดีๆวันนี้ผมบอกเนี่ยเบาต้นเนี่ยขโมยของของคุณยายไปแล้วผมทุกท่านต้องเชื่อไหม ก็ต้องอย่าเพิ่งเชื่อพระพุทธเจ้าท่านยังบอกเลยอย่าเชื่อเพราะเป็นครูบาอาจารย์ให้ศึกษาด้วยตนเอง เพราะนั้นการที่ลุงพลออกมาเนี่ย ผมว่ามันเป็น ความเป็นธรรมที่ศาลท่านมอบให้ วันนี้ที่มา นอกจากสาเหตุหนึ่งที่มา เรื่องผูกแขนแล้วเนี่ย ก็ทำตัวเป็น The Postman อย่างที่เมื่อวานผมโพสต์ไว้เป็นไปรษณีย์ครับ ถ้าไม่เชื่อถามเบาต้นก็ได้ครับตลอดทางไม่ต้องนอนครับ ทุกๆสัก10 นาที FC คนรักลุงพลจะโทรเข้ามา
ตลอดใช่ไหมคะ
ตลอดครับเพราะว่าเขาติดต่อลุงไม่ได้หรอกเพราะลุงคงไม่อยากจะรับสายใครช่วงนี้เพราะว่าสมองมันไม่ดี แต่สมเกียรติก็น่าจะตามไปแล้วล่ะเลยเนี่ย เมื่อคืนยังหลอนอยู่บ่อยยังไม่รู้เลยต้นนะ ก็คือ มันเป็นอะไรที่ผมจะต้องในเมื่อมีคนฝากอะไรผมมา ผมก็ต้องมาบอก ให้เจ้าตัวเหมือนกับไปรษณีย์เวลามีจดหมายต้องมาส่งให้ถึงที่ และให้เขาอ่านเองให้เขาเข้าใจเอง นะครับโดยเฉพาะเงื่อนไขที่ศาลท่านได้กำหนด ซึ่งผมดูแล้วเนี่ย บางส่วนมันก็จะเปราะบางนิดนึงคือท่านกำหนดไว้เปราะบางนิดนึง แล้วผมก็ย้ำไปแล้วว่า ผมเท่าที่ผมดูนะผมศึกษาในความคิดผมของส่วนตัวนะ เมื่อกี้นักข่าวท่านพยายามจะถามถึงความเห็นทางคดีผมขออนุญาตไม่ออกความเห็น เพราะเนื่องจากท่านทนายตั้มท่านดูแลอยู่ แต่ความรู้สึกของผมคือกระบวนการในเรื่องของการที่จะยั่วยุหรืออะไรเริ่มขึ้นแล้ว นับแต่วินาทีแรกที่ลุงได้รับการประกันตัว นะแล้วก็ เห็นไหมครับจะมีคลิปออกจากทางฝ่ายนู้นว่า อยากจะขอจ้างทนายความใครก็ได้มาช่วยที หรือ อะไรอ่ะ มีบางคนบอกว่ารู้สึกไม่สบายใจยังอยู่อย่างหวาดระแวงเห็นไหมครับ
โอ้แสดงว่า
ซึ่งจริงๆแล้วถามนิดนึงเขาออกจากบ้านนี้ห่างเกิน200 เมตรไหม ไม่มีหรอก ผมรู้
ก็ดูนะมันไม่โมนั่น
เมื่อวานนี้ผมก็เลยดักคอไว้ก่อน สมมติเฉยๆนะแบบน้องพลับก็บอกสมมุตินะถ้าสมมุตินะ รู้จักน้องพลับไหมครับทุกคน อายุเดียวแก่เท่ากัน นะบางทีเด็กยุคใหม่ไม่รู้จักน้องพลับ คือ ถ้าเกิดเหตุอะไรขึ้น กับฝั่งนู้น ลุงจะตกเป็นจำเลยสังคมคนแรกเลย ว่า มีการคุกคาม ผมเลยดักคอไว้ก่อน เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเดี๋ยวไม่นานผมจะพาลุงไปลงประจำวันอะไรไว้นิดนึงเป็นหลักฐานว่าถ้าเกิดเหตุขึ้นไม่เกี่ยวกับข้าพเจ้านะ เพราะมันเกิดมือที่3ได้นะมันเกิดอะไรบางอย่างได้เหตุถอนประกันเนี่ยเปราะบางมากเพราะฉะนั้นผมก็เลยต้องมาย้ำลุงอีกทีหนึ่งหลังจากที่ลุงเสร็จพิธีก่อน เสร็จแล้วเดี๋ยวผมยังต้องมีงานลงไปทำงานที่สกลอยู่นะครับทุกท่านอย่าคิดว่าวันอาทิตย์ทนายไม่มีงานทำนะ มีนัดตลอดนะครับ ที่ลงไปตรงนี้ก็คือ 3-4 งานนะครับ จำเป็นต้องไปเพราะนัดล่วงหน้าไว้แล้ว นะฮะแล้วก็ ทุกท่านต้องขอชมเชยทุกท่านเลยเนี่ยฮะเนี่ย ดวงตาสวรรค์ทั้งหมดเนี่ยที่กำลังถ่ายอยู่เนี่ย ถ้าไม่มีกล้องเหล่านี้อยู่เนี่ยครับอะไรจะเกิดขึ้นก็ไม่รู้วันนั้นเห็นไหมครับ แหมแม่อะไรเนาะแจ๋วเลย ได้ใจผมเลย ที่มีใครจะเข้าไปทำพิธีอะไรเนี่ยนะ ถ่ายทันที ไม่ต้องตั้งตัวว่าอะไรมาฝังหรือเปล่าอะไรต้องดูดีนะครับบางทีพิธีกรรมพวกนี้ คือไม่เชื่อก็ไม่ลบหลู่ครับ ใช่ไหมฮะแล้วก็ ผมนี่แหละเป็นคนโทรแจ้งตำรวจเอง เพราะมีคนโทรไปผมนี่แหละเป็นคนไปบอกพนักงานสอบสวนให้รีบมาเอง เพราะว่ามันเรื่องที่คุณแม่ท่านหนึ่งท่านพูดใช่ไหมครับ เนี่ยนะผมจะปิดนะ ก็ในเมื่อห้ามพวกเราไม่ให้เข้าอ่ะ แต่คนอื่นเข้าได้อ่ะ พวกเราส่วนใหญ่จะอยู่หน้าป้ายเนาะไม่ค่อยได้เข้าไปเท่าไหร่
ก็อะไรถวายอะไรก็อยู่หน้าป้าย
นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำตรงนั้นถูกต้องแล้ว การที่คุณมาประกอบพิธีกรรมอะไรก็ไม่รู้ นะครับ มันไม่สมควร คุณจะอ้างว่า
เดินเข้าไปจ่อเลย
ดวงจิตของคุณทำไมไม่อัญเชิญที่บ้านคุณ
ใช้แมสใช้นั่นเซลฟี่
เอาถ้าคุณมีพลังจิตแก่กล้าจริง ก็นั่งที่บ้านนะเชิญท่านกลับไป หรืออะไรก็ตามแล้วแต่คุณน่ะ แต่การที่คุณมาในยามวิกาลด้วยนะ
จ้า
มากลางวันไม่ว่านะ มาในยามวิกาล
จ้ามืดมืดด้วยเนาะแล้วเขา
จริง ๆ ต้องถูกดำเนินคดีนะครับ
เราดู
ผมจะบอกให้
จ้าดูแล้วมันไม่น่าไอเราเป็นคนดูตรงนี้
นะครับ คำถามคือถ้าผมไปแจ้งความเขาต้องถูกดำเนินคดีไหมต้องถูก แต่ เอาเลยครับ บางอย่างเราก็นิดๆหน่อยๆหรืออะไรก็สุดแล้วแต่เจ้าพนักงานเขาจะพิจารณา นะครับ ช่วยกันเป็นหูเป็นตาไม่ได้หมายความว่า เราระแวงจนกระทั่งเรา <coughs> กินไม่ได้นอนไม่หลับนะ นึกออกไหมครับขอให้ทุกท่านใช้ชีวิตประจำวันปกติ นะครับ เราอยู่ในฐานะที่เราเป็นเพื่อนพี่น้อง อะไรที่มาผิดแผกแตกต่าง เราก็ถ่ายไว้หน่อย โจรมันกลัวนี่ฮะ โจรมันกลัวภาพนี่แหละครับ มันไม่ได้กลัวอะไรมันกลัวภาพ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นผมชมเชยคนบ้านกกอกหรือยูทูบเบอร์ที่นี่มากนะครับ ชมเชยจริงๆ ผมคิดว่า มันเป็นอะไรที่รอบคอบอะ แล้วตอนที่ลุงออกมาแล้วผมยังบอกเลยว่าให้ลุงเดินสำรวจบ้านหน่อยว่ามีอะไรผิดปกติไหม ไม่ใช่เผาไป3 วันอีก4 วันอาทิตย์หน้าบอกเจอห่อ จุดๆๆอยู่หลังบ้านลุงอีก3 ห่อตายเลย นะครับ เพราะฉะนั้นต้องแสดงความบริสุทธิ์ใจในการ สำรวจไปก่อน วันนั้นเห็นบอกฐานพญานาคอันนี้ไม่เกี่ยวกับเราแล้วครับ ทุกท่านจำไว้นะครับ ถ้าเป็นพื้นที่ตรวจยึดแล้ว อะไรก็ตามไปปรากฏอยู่ในนั้น ไม่เกี่ยวกับลุงครับ ไม่เกี่ยวครับเป็นพื้นที่ตรวจยึด นะครับ แล้วบังเอิญลุงก็ติดกล้องวงจรปิดไว้ทุกมุม ถ้าใครเดินเข้ามาก็ป๊อก นะครับนะป๊อกเลยครับ นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ เดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้เดี๋ยวนั่งพักผ่อนสักแป๊บหนึ่งให้เขาเสร็จพิธีการนิดหนึ่งผมอาจจะคุยส่วนตัว นะครับ ก็เลยอยากจะทำตัวเป็นบุรุษไปรษณีย์จากคนที่ห่วงใยลุงมาบอกอะไรลุงสัก10 นาทีแล้วผมก็กลับ นะครับ แล้วก็มีคนหนึ่งที่ติดค้างอยู่เรื่องหนึ่งก็คือเอาไปไหนวะ เขาบอกว่าเขาจะลำหน้าพ่อปู่ตอนเขาขึ้นทำทรัพย์ มันทำเป็นแกล้งลืมครับ เดี๋ยวไม่แน่คืนนี้จะฝันว่ามีงูไปรัดคอหายใจบ่ออก แล้วมันจะได้นึกได้ว่าเฮ้ยสัญญาว่าต้องมาลำนี่เนาะ
ได้
ทวงผมทวงแทนเลยทวงต่อหน้าเลย ลำเดี๋ยวนี้เลยไหม
แล้วแต่ครับจัดเลย
เดี๋ยวนี้เลยไหม
จัดเลยจัดเลยค่ะ
อยากดัง เดี๋ยวอะไรนะ
อยากดังจัดให้
จัดให้ ครับเอ้ยเอาชุดเลยไหมเช่าเลยไหม ไหนๆก็ไหนๆเลยไหม
ใส่เสื้อแล้วก็ผูก
นักข่าวมาโอ้โห บัดดี้ทนายดังทั่วโลก
อะไรพี่ดำ
จากยอด sub 1,000 กว่า 2,000 กว่าจะกลายเป็นหมื่นกว่า
หมื่นทันที
ทันทีเลย อันนี้ลุงมาแถลงแล้วแบบไปดูนะครับไปดูไหมครับไปดูก่อนไหม